ข่าวใหญ่ในโลกเทค Alphabet บริษัทแม่ของ Google แซงหน้า Apple ขึ้นเป็นบริษัทมูลค่าสูงอันดับสองของโลกแล้ว แล้วทำไม Google ถึงกลับมาผงาดเหนือ Apple ได้อีกครั้ง มาดูกันครับ ล่าสุด Alphabet ปิดตลาดด้วยมูลค่าตลาดสูงถึง สามจุดแปดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ แซง Apple ที่ สามจุดแปดห้า ล้านล้านดอลลาร์ และขยายช่องว่างเป็น สามจุดเก้าสี่ ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่ Apple อยู่ที่ สามจุดแปดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า ที่ Google มีมูลค่าสูงกว่า iPhone ทำไม Google ถึงมา เหตุผลสำคัญที่ Google กลับมาผงาดคือ เอ ไอ Google ไม่ได้หยุดแค่ซอฟต์แวร์ แต่ยังพัฒนาชิป เอ ไอ เอง หรือที่เรียกว่า ที พี ยู ชิป เอ ไอ ของ Google เป็นคู่แข่งสำคัญของ Nvidia และได้รับความสนใจจาก Meta และ Anthropic โมเดล เอ ไอ ล่าสุด Gemini สาม ทำคะแนนเหนือคู่แข่งหลายรายในมาตรฐานอุตสาหกรรม ผลงานปี สองพันยี่สิบห้า ของ Alphabet ดีมาก หุ้นขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นที่ทำผลงานดีที่สุดในกลุ่ม เจ็ด นางฟ้า ส่วน Nvidia ตามมาที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นักวิเคราะห์คาดว่า Alphabet ยังเป็นหุ้นเด่นต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบหก Apple เจอความท้าทาย ส่วน Apple กำลังเผชิญความท้าทายหลายด้าน ผู้บริหารหลายคนลาออก นักลงทุนรอการเปิดตัว Siri รุ่นใหม่ แม้ Apple เริ่มนำ เอ ไอ มาใช้กับอุปกรณ์ แต่ยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้นำ เอ ไอ สรุปคือ Google กำลังขึ้นนำด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ และฮาร์ดแวร์ที่ครบวงจร ขณะที่ Apple กำลังปรับตัวเพื่อไม่ตกขบวน แนวโน้มและสรุป แม้ Alphabet จะขึ้นนำ Apple แต่มูลค่าตลาดเกือบ สี่ ล้านล้านดอลลาร์ ยังตามหลัง Nvidia ที่ สี่จุดห้า ล้านล้านดอลลาร์ ในปี สองพันยี่สิบหก นักลงทุนคาดหวังให้ Alphabet ใช้ เอ ไอ สร้างรายได้จริง ไม่ใช่แค่โมเดลเก่งๆ แต่ต้องนำไปใช้และทำเงินได้ สรุปง่ายๆ Google กลับมาผงาดเพราะ เอ ไอ ฮาร์ดแวร์ โมเดล Gemini สาม Apple ต้องรีบปรับตัว ถ้าไม่อยากถูกทิ้งให้ตามหลัง นี่คือเหตุผลที่ Alphabet แซง Apple ขึ้นเป็นบริษัทมูลค่าสูงอันดับสองของโลกในปี สองพันยี่สิบหก แล้วคุณคิดว่า Apple จะกลับมาได้ไหม แสดงความคิดเห็นด้านล่าง ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับเทพลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ